สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ไม่ได้เจอกันนานเลยค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นโอกาสดีนะคะ ที่เราจะได้มาเจอกันเพราะว่าช่วงนี้ก็ว่างพอดีนะคะ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่า วันนี้นะคะก็ <laughs> จะมาแชร์นะคะ ให้ฟังเรียกว่าแชร์แล้วกันนะคะว่าอาหารนะคะสำหรับผู้ป่วย stroke อะค่ะเป็นยังไงบ้าง เนื่องจากว่า เข้าไปอ่านในคอมเมนต์ใน YouTube นะคะ มีคนสอบถามเข้ามานะคะ บวกกับคุณพ่อของเพื่อนนะคะ ก็ คุณท่านเป็นเหมือนเส้นเลือดในสมองแตกค่ะ แล้วก็ ซีกซ้ายนะคะ ก็คือทำงานผิดปกตินะคะ ก็คือยังยกแขนแล้วก็ยกขาไม่ได้นะคะ ก็เลย อนาคตอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณหมอนะคะ ว่าจะรักษายังไงต่อไปนะคะ แต่ว่าของหนูอะค่ะก็จะมาเล่าให้ฟังในส่วนของ part อาหารละกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็จะขอบอกไว้แบบนี้ก่อนแล้วกันว่าการที่ stroke อะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นแล้วรักษาหายแล้วนะคะ มันมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นซ้ำ ถ้าเกิดว่าเราอะค่ะ ดูแลร่างกายของเราไม่ดีนะคะ พักผ่อนไม่ดี หรือว่าควบคุมอาหารไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งแรกเลยก็เราก็ต้องเริ่มต้นนะคะ จากการดูแลอาหารแล้วก็สุขภาพร่างกายของเราอะค่ะ ในแต่ละวันให้ดีมากที่สุดเท่าที่จะดีได้นะคะ แต่ไม่ได้บอกว่าต้องทำตามแบบที่หนูพูดเป๊ะๆเลยนะคะ แค่เราเลือกที่จะทานมากขึ้นแค่นี้ค่ะ หนูก็ดีใจแล้วนะคะ ค่ะ จากประสบการณ์นะคะที่ได้ทำงานร่วมกับทีมนะคะ กับคุณหมอนะคะที่รักษานะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะที่พบเคสโดยส่วนใหญ่เลยนะคะ ที่มีภาวะ stroke นะคะ ก็คือส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็จะมีโรคประจำตัวนะคะ ที่เป็นเบาหวานไขมัน แล้วก็ความดันเดิมอยู่แล้วนะคะ ซึ่งอันเนี้ยค่ะจะมีโดยพื้นฐานเลยนะคะ จะพบเกือบทุกๆเคสเลยนะคะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์โดยคร่าวๆนะคะ จากที่เจอมานะคะ ก็น่าจะ 95% เลยค่ะ หรือไม่ก็ 99% เลยนะคะ ที่เจอมาก็คือจะมีแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องมาคุมนะคะ ในเรื่องของเบาหวาน ไขมัน แล้วก็ความดันของเราให้ดีนะคะ ส่วนในรายละเอียดการควบคุมในแต่ละโรคอะค่ะ อันเนี้ยก็ได้พูดใน part ก่อนๆนะคะ ที่เคยลงไว้แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะก็จะมาย้ำให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือ ง่ายๆเลยค่ะ ท่องไว้เลยก็คือลดหวานมันเค็มนะคะ แค่ลด3อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยว มันก็จะดีขึ้นหมดเลยนะคะ แต่สิ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าถึงแม้เราจะดูแล น้ำตาลดีนะคะ ความดันดีหรือว่าไขมันดีอะค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอะค่ะยังสูบบุหรี่อยู่นะคะ ผลที่ได้อะค่ะ อันนี้ก็ฟังจากคุณหมอมานะคะ คุณหมอเขาก็ไปค้นหาข้อมูลอะไรมาจากงานวิจัยต่างๆค่ะ ก็พบว่าถ้าเกิดว่ายังสูบบุหรี่อยู่อะค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับ0เลย แม้ว่า ค่าน้ำตาลจะลดอย่างเงี้ยค่ะ ภาวะในร่างกายของเราต่างๆอะค่ะมันก็จะเท่ากับ0เลยเพราะฉะนั้นนะคะต้องเลิกบุหรี่ด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็เนื่องจากสมองของเราค่ะจะทำงานผิดปกติไปนะคะก็คือจะมีบางส่วนที่ทำงานได้ไม่ปกตินะคะบางคนก็จะเกิดอาการมีอาการเหมือน ปากเบี้ยวนะคะแล้วก็ลิ้นทำงานได้ไม่ปกติหรือว่ากลืนอาหารลำบากเงี้ยค่ะหรือว่ามีอาการสำลักในขณะกลืนนะคะเดี๋ยวอันนี้ค่ะก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะใน part ถัดไปว่าเป็นยังไงจะดูแลยังไงนะคะเรื่องอาหารรายละเอียดปลีกย่อยจะเป็นยังไงนะคะวันนี้ค่ะก็จะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆแค่ว่าอาหารนะคะเราต้องดูแล นะคะ รสหวานมันเค็มนะคะหลักๆเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของบุหรี่นะคะอันนี้ก็ให้เลิกอันนี้ย้ำๆเลยนะคะย้ำๆเลยเนาะแล้วก็ในส่วนของยานะคะที่ทานอยู่บางคนนะคะก็จะมีการทานยาสลายลิ่มเลือดนะคะเพื่อให้เลือดในสมองอะค่ะทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะซึ่งอันเนี้ยค่ะมันก็จะมีอาหารนะคะที่ทั้งไปส่งเสริมแล้วก็ยับยั้งนะคะ ค่ะในส่วนของยานะคะที่ทานอยู่อันนี้ก็ต้องกลับไปถามคุณหมออีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเป็นยาชนิดไหนแต่ถ้าที่ทานอยู่อะค่ะเป็นยาวาฟารินนะคะก็แนะนำว่านะคะในเรื่องของผักสีเขียวอะค่ะเราก็จะไม่ควรจะทานเยอะจนเกินไปเนาะแล้วก็ แต่ว่าไม่ให้แบบว่า ไม่ใช่ว่าไม่ให้ทานนะคะก็คือให้ทานได้ค่ะแต่ว่าให้ทานปริมาณที่เท่าๆกันทุกวันเพื่อที่คุณหมอค่ะจะได้ปรับยาถูกเพราะว่ายาอันนี้ค่ะมันเป็นยาที่ใช้ในเรื่องของการสลายลิ่มเลือดบางทีอะค่ะวิตามินเคมันก็จะไปยับยั้งนะคะการทำงานของยาค่ะมันทำให้ยาค่ะทำงานได้ไม่เต็มที่นะคะบางทีมันก็อาจจะเกิดการอุดตันของเส้นเลือดได้อีกนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องดูแลในเรื่องของอาหารนี้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีอาหารนะคะที่ไปเสริมฤทธิ์ด้วยนะคะก็คือส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นผักที่มีฤทธิ์ร้อนนะคะอย่างเช่นขิงตะไคร้อะไรพวกนี้ค่ะหรือว่าจะเป็นอาหารผักที่มีฤทธิ์ร้อนทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะก็ สุดท้ายนะคะก็อยากจะให้กำลังใจนะคะกับ ผู้ป่วยนะคะที่เป็น เจอกับสภาวะนี้อยู่นะคะแล้วก็ครอบครัวนะคะที่ต้องเป็นกำลังใจให้เขานะคะได้ช่วยฟื้นฟูตัวเองนะคะซึ่งนะคะมันก็มีโอกาสที่เราอะค่ะจะสามารถกลับมา เป็นเหมือนเดิมได้นะคะหรือว่าฟื้นขึ้นมาได้ค่ะแต่ว่าไม่ว่าจะกี่เปอร์เซ็นต์นะคะก็ขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจนะคะแล้วก็กำลังใจของคนรอบข้างนะคะแล้วก็ตัวของผู้ป่วยเองนะคะแล้วก็การที่นะคะเราขยันนะคะที่จะทำกายภาพนะคะ นาทีทองค่ะ6เดือน6เดือนนะคะก็คือ อาจจะเป็นนาทีทองที่เราสามารถฟื้นฟูจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับ6เดือนนี้ค่ะอยากให้ขยันนะคะขยันมากๆเลยนะคะในการทำกายภาพบำบัดนะคะแล้วก็เชื่อฟังคุณหมอนะคะในการรับประทานยานะคะพยายามไม่ทานยานอกเหนือจากที่คุณหมอสั่งเนาะโอเคบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่นะ